สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในช่อง BlueZy นะครับเราจะมาเล่น map Doors นะครับที่อัปเดตมาใหม่นะครับก็อยู่กับพวกเหล่าดากันนี้ทุกคนนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาโชว์ความสยองให้ทุกคนดูกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
だって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら
เราเจ็ดคนเหลือรอบสองคนเลย
อ่าบ๊ายบายมีตายเกิดใหม่หรือเปล่า
มันตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายเลยตายแล้วตายเลยถ้า
ตายแล้วตายเลยไม่ใช่เหรอ
คือต้องเล่นเอาชัวร์ห้ามเล่นตะห้ามเล่นพลาดอ่ะมันจะยากอยู่ตรงที่เพราะว่าห้องเก้าสิบถึงห้องหนึ่งร้อยอ่ะจะเป็นห้องมืดหมดเลย
นี่มาทำอะไรเอ่ย
นี้ดีกว่าไม่ไม่ไม่เวลาเปิดเอางี้ดีกว่าถ้าสมมติเจอรัดอ่ะให้ให้แบ่งกันดีกว่าว่าใครจะเอาตู้ตู้ห้องแรกกับตู้ห้องต่อไป
อืม
ตอนมีเจ็ดคนเพราะยังไงห้องแรกอ่ะมันจะไม่พอสำหรับตู้เจ็ดคนอยู่ละไปกูเข้ารอเลยแล้วกัน
ชิบหายละ
เอาแล้วกูจะซ่อนยังไง
อันนี้มีมีห้องหนึ่งเดี๋ยว
โอเคอุ้ยตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยรัดไอ้สัตว์รัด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 ไอ้เหี้ยรัดมาได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยรัดมาได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยรัดมาได้ไงอ่ะไอ้สัตว์เหี้ยแม่
อุ้ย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 
มีใครตายปะ
ไม่ได้นะ
ไม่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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรัดมาได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
มันเออมันมาเว็บแรกเลยเหรอวะ
ศูนย์จุดหนึ่งสามเอ้ยศูนย์ศูนย์จุดสาม
เนี่ยไอ้เหี้ย
กูตายเลยกูตาย
อุ้ย
แม่งขึ้นเลยว่าแบบ unlock เนี่ยของกูกูยังไม่เคยเจอรัดเลย
เฮ้ย
ขึ้น unlock
โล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 ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูตาย
ไม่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 คือฟังกูนะรัดอะถ้าจะมารอบแรกของด่าคือศูนย์จุดสามเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยทำไมแล้วทำไมเจอได้ไงวะ
มา
ใครตายใครตาย
ไม่เริ่มใหม่เหอะมันตายหมดเลยมันตายกันหมดเลย
เออตายหมดเลย
โอ้ย
ตายสองคนตายสองคน
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยแล้วตะกี้คือมาแค่เสียงไฟไม่กระพริบด้วยนะเว้ย
คือออกไหมหรือไม่ออกออกไหมหรือไม่ออก
ได้หมดได้หมด
แล้วแต่ออกก็ได้
โหล
ออกก็ได้ออกก็ได้ออก
เปิดไฟฉายกดเลยวะ
ไอ้คุยไอ้แซ่เหี้ยธนกิจตันดีเหี้ยกันทอง
เอ้ยพี่โดยนั่นดึงมาเปล่า
เออโดนอะไร
ผมว่ามันปิดผมว่ามันมีคนปิดปิดบังวิสัยทัศน์ผมปะ
แล้วเวลาเสียงแม่งโคตรดังอ่ะหูจะแตก
โดน อย่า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 ให้เจ้าภาพ
ประตูต่อไปผีน่าจะมานะประตูต่อไปผีน่าจะมา ไม่น่าไอ้ไม่มาว่ะประตูนี้แหละน่าจะมา
ว่า
ไอ้เฟรมใจเย็นดิ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้ห้องเก้าห้องสิบเออถูกละ
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะครับทุกคนอยู่ในความสงบ
เฮ้ยด่านอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
กดวิ่งไงวะเนี่ยกดวิ่งไม่ได้เหรอวะ
ไม่มีวิ่งไม่มีวิ่งไม่มี
วิ่งไม่ได้ย่อได้อย่างเดียว
อย่าย่อ
อันนี้อันนี้รัดไม่มาแน่นอนเพราะมันมีห้องล็อก
โหลลงได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
นี่ครับอ๋อ
ผี
เอารูป
เฮ้ยลุงอยู่ด้วยผมก็ผีลุงตัวไหนเนี่ย
แล้วใครเขาไม่เอาอะไรเลย
ตัวดำอ่ะเนี่ยมึงเห็นใครตัวดำๆก็ไอ้ลุงอ่ะ
แคว
แล้วใครแล้วใครแล้วใครคือไซตามะ
กูกูอ่ะไซตามะโนหนึ่ง
อ่ะไปไป
อันนี้สิบสามเอ้ยไม่ไม่อย่าไปห้องนั้นอย่าไปห้องสิบห้าอย่าไปห้องสิบห้ากูบอกเลยตายนะถ้ามึงอยากลองของก็ไปเลย
คือรัดเหรอ
ไม่จะเป็นห้องที่มีผีอ่ะโอเคผีมาแล้วไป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 ห้องหน้าไปห้องหน้ามึงมึงเอาตู้เลย
ใครจะจองตู้ก็ต้องเลย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้แล้วกัน
เอานี้แล้วกัน
ตรงนี้แล้วกันมา
อยู่ครบไหมอยู่ครบไหมครบไหม
อยู่ครบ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 
ครบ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 
หน้าจอกูมืดหน้าจอกูมืดตาตาแดงกำ
อะไรก
ตาแดงอ่ะตาแดงอ่ะ
ำเอ้า
ออกแล้วตอนไหนวะออกแล้วตอนไหน
หาของกันดีกว่าหาของกันเปิดก่อน
โหลใครมาใส่ถุงมือใครมาใส่ใครมาใส่ถุงมือ
โหลกูอยู่ไหนวะเนี่ย
อ๋อเจ้าภาพกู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 อย่าให้เจ้าภาพตายขอร้องขอร้องขอร้องอย่าให้เจ้าภาพกูตายตายอ่ะ
อย่าอย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เสียงสว่างแสงสว่างข้างหน้าคืออะไรถ้ามองแล้วจะเสียเลือดป่าวะ
โอ้ไอ้กูบูไอ้กูบู
ไม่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 แล้ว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 เจ้าภาพกูไปไหน
อ๋อซ่อนเอามันซ่อนนานไม่ได้เหรอซ่อนนานไม่ได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยว
ซ่อนนานไม่ได้ซ่อนนานไม่ได้
อะไรหลังกูวะเอ้า
อะไรตามหลัง
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เอา
อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี Robux มี Robux ปะวะเอ้ยมี Robux มี Robux มี Robux อยู่มี Robux อยู่
ไอ้เหี้ยไอ้อาชีพนี้
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
จริงดอ
น่าจะโดนโดนอันนี้ว่ามันเดินมาเดินก็เดินมาช้าปะ
ตามจริงตามจริงดอยนะนะตามจริงดอเออแยกเป็นสอง part
ซ่อนนานไม่ได้อะซ่อนนานไม่ได้
ใช่ไม่ได้
ซ่อนนานไม่ได้
แยกเป็นสอง part นะแบบเอ่อคลิปแรกหนึ่งถึงห้าสิบแล้วก็คลิปสองสองห้าสิบห้าถึงร้อยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
เขาแล้วอีกเทียเจอกัน
อืม
เอ๊ะครบหมดครบหมดอยู่ครบอยู่ครบโหต้องต้องดูรอบๆตัวด้วยถ้าถ้าถ้าอยู่ห้องมืดๆจะลืมมองรอบตัวเลยนะทุกคน
เออกูเห็นตัวเฮียอะไรไม่รู้แม่งจ้องหน้ากูตะกี้เอ้า
ลุงลุงน่าจะหมดหลอดเหลือไม่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
กูเหลือครึ่งเดียวเนี่ย
ดูรอบตัวตัวเองด้วยนะดูรอบตัวตัวเองด้วยนะดูรอบตัวตัวเองด้วย
กูเช็ค
แล้วแม่งมันฉกหัวเอาไอ้สัตว์
แม่งงูฉกไข่ขี้อยู่งูฉกไข่สัตว์
ลุงเลือดผมเหลือคืบนึงเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
ไปตู้หน้าแล้วไอ้เหี้ยใครจะเอาว่า
กลัวตู้นี้กลัวตู้นี้กลัวตู้นี้โอ้อย่าแย่ง
เฮ้ยน้ำ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ที่เกือบไม่ทันคุย
ไอ้
ตู้
ไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ยน้ำตาย
ไอ้เหี้ยพี่น้ำแม่งซุกยาวไว้ไอ้เหี้ยพี่น้ำแม่งซุกยาวไว้พี่น้ำแม่งซุกยาวไว้ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้น้ำไม่วิ่งมาหาตู้กู
โอ้ยเกือบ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 
เอ้า
เอ้า
ไอ้เรื่องตาย
หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วสัตว์ไอ้คุยไม่แย่งตู้กูไอ้สัตว์ตั้งแต่ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ตู้
เหี้ยอะไรกูไม่ได้แย่งตู้กูวิ่งมาก่อนมึงอีกไอ้เหี้ยมึงถึงหลังกูไอ้สัตว์ตู้ฝั่งขวาก็ว่างไอ้เหี้ยเสือกวิ่งมาทางซ้ายพร้อมกู
ไม่ก็ผมไม่รู้ผมไม่ได้มองไงตอนแรกก็เห็นว่าตู้เรามันว่าง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้ได้ที่เพิ่มเลือดอ่ะใครจะเอาอ่ะ
เออกูได้พี่เลือดแล้วกูได้เลือด
เอ้ยกูกูกูขอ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 ไหนอยู่ไหน
ต้องผมดิมาตรงผมดิ
ไม่ภารกิจก็คือปกป้องเจ้าภาพอย่าตายก็พอเหี้ยกูขอร้อง
ประตูไหนอะ
เลือด
คือตายคนแรกไง
เลือดมันมันลงมานิดนึง
โหลกูตายกูตายกับเอตีเหรอไอ้โหลเอตีมันตายเหรอเอตีมันตายเหรอเอตีอ่ะ
มีไม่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 มี
มันนี่กูเซียน
มันปรับใหม่ปะ
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้บอสเราต้องวิ่งหนีบอส
ไอ้เชี่ยไม่ได้เล่นนานไม่ใช่
เคียววิ่งโคตรไว
เอ้า
บอกแล้วเจ้าภาพตาย
เจ้าภาพเจ้าภาพไอ้ปูปูวิ่งปูปูปูวิ่งปูปูวิ่ง
เฮ้ยมันกดทำไมมันกดไม่ได้อ่ะเอ้า what the fuck
ไอ้ปูปูกูตายไอ้เหี้ยเรียบร้อยเจ้าภาพกูตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้คนอื่นให้คนอื่นไปให้คนอื่นไป
ไอ้เหี้ยเสียงเสียงสมุดอยู่ใกล้ๆเองนะเว้ยเหี้ยแต่ทำไมกูหาไม่เจอวะ
โหลหนู stream จอคนนึง stream จอคนนึงของของ
มันมาหาใครอะเมื่อกี้น่ะตามไปดูอะ
โอเคกูตายกูตายแน่ตายแน่ขอร้อง
ทำไมตายอ่ะ
โอ้ย
ถึงด่านห้าสิบใส่โอเคผ่านแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยโคตรแบกเอางี้
อุ้ย
อุ้ยนั่นไง
อุ้ย
อุ้ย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 โอ้เรียบร้อย
อุ้ยไม่มาอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันมาอย่างนี้เลยเหรอ
มาอย่างนี้เลยอ่ะเออมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ดูดูดิมันมาอย่างนี้เลยอ่ะ
สระอูพิมพ์ไม่ได้
เทสุดท้ายครับผมจังหวะนี้
สระอูพิมพ์ไม่ได้
ชนะไม่หมาปลอมไม่ใช่
ปลอมกูอะไรหมาแท้กัดคอพ่อขาด
ตรงนี้ถ้าสมมติเออรัดรัดมารัดมาถ้าเออขึ้นไปออโต้ไม่ทันอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงอย่าขวางทางอย่าขวางทางไอ้นั่นรัดพอไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เอา
แล้ว skill โซชาร์จอ่ะ
เจอไม่ไหนเดี๋ยว
ยังไม่เจอ
ขับไป
อยู่นี่นี่เหี้ยเนี่ย
เอา
คุยเขาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไม่มีใครอยากคิดว่าไม่มีใครอยากคิดว่าแม่
ตัดออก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 
ไอ้เหี้ยแสงเด็กดูเยอะ
เดี๋ยวเพิ่งอ่ะไปเลย
รัดยังไม่มาอีกเหรอวะ
รัดยังไม่มา
เออมึงอยากให้มันมา
ทำไม
อยากให้มันมาด้วย
คืออยากให้มันมาใช่ไหม
เอออยากเห็นในน้ำตายอะไรเงี้ย
เดินดีๆไม่ชอบอยากให้มันมาใช่ไหม
ไปเข้าเลยแล้วกันดิยี่
มาไฟฉายอยู่
เพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปได้ละได้ละอย่าเพิ่งนะ
อย่าเพิ่งนะอะไรมึงถือกุญแจคนเดียว
ไม่ไงบอกให้รอก่อนบอกให้รอก่อน
ยินนี่ลงจุง
ร้อยอ่ะไม่เป็นไรมีป่านใดอยู่เฮ้ยแต่ลำนี้เจ้าภาพไม่ตายไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้ามีห้องดวงตาแล้วไฟมันกระพริบก็ไม่ต้องกลัว
โอ้ชิต
โอ้ชิต รู้สึกไม่ดีเลย
จะ เฮ้ยเหี้ยลงแรงแพ้เลยเนี่ยสับไม่มีสมาธิเล่นนี่ กูเล่นเกมบรรการอยู่กูเหี้ยลงแรงไงสับ
เออ
โก
โอเคโอเคฟิกเกอร์มาฟิกเกอร์มาไอ้พี่หนาวมึงเตรียมตัวตายเฮีย
แต่คอมพี่แรงแล้ว
มา
เดี๋ยวกูจับจ้องพี่น้ำเลยเนี่ยไอ้สัตว์กูจับจ้องพี่น้ำเลยอะ ไป ตอนนี้ นี่น้ำ ตอนนี้น้ำ
คอมพี่แรงน้องไม่ต้องสนใจที่ไหนพี่ห้าพี่
เฮ้ยไอ้น้ำไอ้น้ำเอาเรื่องนั่นน่ะไอ้น้ำรู้ทาง
เอาเลยเนี่ยที่สองเนี่ยที่สองเนี่ยเอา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 ตอนนี้มาที่โหลแล้วนะครับ เอาพี่น้ำพี่น้ำมึงไปไหนพี่น้ำ
เรียบร้อย เรียบร้อย
มึงไปไหนพี่น้ำคนอื่นเขาไปทางอื่นกัน
ไม่ไม่ดิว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 พี่เปิดห้องมามันคือมันห้องมืดเลยเว้ยแล้วมันไม่เห็นทางแล้วเขาพี่
สี่สิบ
แล้วมันจะได้คอมโบเซ็นห้องไหนเลยเฮีย แล้วกูไม่ได้เฟิร์สอีกให้สามเทียไม่ได้
เอาละห้องนี้แหละ
หาของอันนี้
ลุงนิ่งไว้ลุง หลังลุงหลังหลังนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวละ
มันไปแล้วลุงมันไปแล้วมันไปแล้วเดินเดินขึ้นเดินไปเลย
กูอยู่นี่เหรอ เตรียมเอาขวาแล้วขึ้นเลยเรามันผีลงมา
อืม กลายเป็นเกมตั้งใจเล่นสลักเกมนี้
ทำไมเวลาเปิดประตูปุ๊บผีมันวิ่งขึ้นมาเลยอะ
แล้วเราจะขึ้นไปยังไง
โหลเจ้าภาพกูอยู่ไหนอะ
อ้าว
เจ้าภาพเนี่ยไว้ยิงวิ่งไว้
เจ้าภาพกูอยู่ไหนอะ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพตายไหมเนี่ย
เจ้าภาพอยู่อยู่ข้างบนอ่ะเจ้าภาพเดินวะดิอุ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้ก่อน
อ้าเข้ามากูไม่ได้ดิ
นิ่งไว้นิ่งไว้เรียบร้อย
อ้าวตาย
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเอาตาย
เจ้าภาพโดนขังเรียบร้อยเจ้า
เรียบร้อย
ไม่คือตอนแรกกูจะบอกป่านว่าอย่าเพิ่งเข้าประตูประตูปิดก่อนใช่ป่ะ
ไม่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 ถ้าเปิดประตูปุ๊บมัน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 นับเวลาปิดเลยลุง
เฮ้ยขอหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส
ห้าอิดเปล่าประตูอะประตูที่ห้าอิดอะ
ทำไมตูกูสวยอะ
ตูดแมวอะหมายถึงตูดแมวไม่ได้ตูดมึง
อ๋อที่ว่าตูกูสวย ขอพ่อมึงไงเหี้ย
ไอ้ลุงเช็ครอบตัวดิลุงมันมีตัวตามมึงอะ
เอาเอาเอาไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป่านมันก็รีบไปเกิน ไฟกูยิงแต่ไม่ติดอยู่
เอาละหาช่องแคบไม่เจอ เจอช่องแคบแล้ว
กลับไป
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอ
เฮ้ยปาน
มาแล้ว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 
เรียบร้อย
ใครตาย
อ้าว
หมดหมด
กูรอดไอ้เหี้ย
อ้าว
กูกระโดดเข้าตู้
อ้าวแล้วมันไม่ มันไม่มีใคร
อุ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นประตูไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
อ้าวแย่แล้วสิ
ชิบหายแล้วกู
แย่แล้วสิไม่ได้จำด้วย
หกห้าแล้วกัน
หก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 
หกสามดิ
เออหก
ใช่เหรอ เอ้ยป่านแม่งจำได้ว่ะดีละ
อ่ะลองไปดูสิ
ตายฟรี นี่ไงล่ะหกสาม คุยหกสามละไอเด็กเหี้ย
ขอโทษขอโทษ
รับมา เฮ้ย
ยี่ได้รู้เรื่องนะเนี่ย
เอาเรื่องเหี้ยอะไรเล่นไม่เป็น
เอาอ่ะ อ่ะไปลุ้นลุ้น
ห้องไหนนะห้องไหนนะ
ลุ้นอะลุ้นอะจำไม่ได้เหมือนกัน
เชี่ย เชี่ยเอาดี เอาดี เอาดีดีนะเนี่ย เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบ
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหม